วันนี้เรามาที่ Krispy Kreme นะคะ เพราะว่าเราได้รับ เอส เอ็ม เอส จากบัตรเครดิต Tomorrow นะคะ ก็คือได้รับโดนัทจาก Krispy Kreme ฟรี หก ชิ้นเลยในราคาไม่ได้ฟรีนะ ราคา หนึ่ง บาทนะคะทุกคน โอ้ยมีเซต summer ด้วย แต่ว่าเราน่าจะได้ original นะคะ ดูดิ น่ากิน จะสอนนะคะว่ามันทำยังไงได้บ้าง ก็คือ Tomorrow เนี่ยเขาจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ข้อความมานะคะ ให้แบบเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือใช้ได้ สอง ครั้งนะคะ ร้านไหนก็ได้ที่ปรากฏอยู่ใน เอส เอ็ม เอส นะคะ เดือนนี้ก็คือเป็นเดือนแรกที่ได้ Krispy Kreme ฟรี หก ชิ้นนั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะคะ ว่าใช้ยังไงได้บ้าง แล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันกดอะไรยังไงนะคะ การที่จะได้โดนัท หนึ่ง บาทนะคะ ก็คือให้เราใช้บัตรเครดิตเดือนหนึ่งแค่ สอง ครั้งขั้นต่ำ สามร้อย บาทนั่นเองของบัตรเครดิต Tomorrow by ยู โอ บี นะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปสั่งกันเลยเราก็กดไปเลยของ Tomorrow นะคะ มันก็จะมีร้านให้เราเลือก หนึ่ง บาทเนี่ย มีร้าน Krispy Kreme The Alley Potato Corner นี่ Brown Coffee แล้วก็ After You นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะใช้อันนี้กันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กัน นี่นะคะ เราก็กดแบบนี้เลย แล้วก็ยืนยัน ปึ๊บ ตกลง นี่ แล้วก็กดพร้อมใช้นะคะ อ่านี่ค่ะ แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ สิบนาที ยืนยันการใช้ อ่า เป็นบาร์โค้ดนะคะ อ่ะ สแกน ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะสแกนตรงนี้นะคะ ให้เข้า Tomorrow Application นะคะ ปึ๊บ เราก็จะจ่ายแค่หนึ่งบาทเท่านั้น เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่ง ขอใส่รหัสแป๊บหนึ่ง เข้าสู่ระบบไปแล้วนะคะ อ่า แล้วก็มีตังค์อยู่น้อยนิด แล้วก็สแกนจ่ายตรงนี้เลยนะคะ กดตรงนี้ สแกน จ่ายตังค์ หนึ่งบาทนะคะ ได้แล้วค่ะ โดนัทหกชิ้น หนึ่งบาทค่ะทุกคน เราก็ได้มาแล้วนะคะ โดนัทหกชิ้นในราคา หนึ่ง บาทค่ะทุกคน ยังไงก็ไปสมัครกันได้นะคะ บัตรเครดิต Tomorrow ของ ยู โอ บี ค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน After You นะคะ มาใช้สิทธิ์ของ Tomorrow นะคะ เป็นบัตรเครดิต เอ่อของธนาคาร ยู โอ บี นั่นเองค่ะ แล้วก็มาใช้โปรโมชั่น ชานมไข่มุกนะคะ หนึ่ง บาทค่ะ เนี่ยค่ะ แก้ว หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จ่ายจริง หนึ่ง บาทค่ะ ได้มาแล้วนะคะ โฮจิชะบาโบค่ะ นี่จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง บาทของ Tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย